ร้านอาหารเปิดใหม่ อยู่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีบรรยากาศดีๆพร้อมอาหารอร่อยแบบนี้
บัน
ชื่อร้านเข้าท่า เข้าท่าตามชื่อจริงๆ บรรยากาศสุดฟิน
ติด
ริมน้ำนั่งสบายบรรยากาศดังคาเฟ่ใครชอบบรรยากาศชิลๆแนะนำว่ามาที่นี่ได้เลยเปิดได้ไม่กี่เดือน
บัต ใคร เปิด
บอกเลยว่าดีมาก อาหารแต่ละอย่างบอกว่าโอ้โหมันดีไปหมดเลยหมูกรอบก็กรอบสุดๆหมึกยัดไส้ก็แน่นๆแกงป่าเผ็ดๆกินคู่กับบรรยากาศแบบนี้
ยาก มัน หมู แกง
ความฟินจะไปไหนเสียหาร้านไม่เจอแถวท่ากระเทียมอยากกินก็ตามไปอ้อเขาหยุดทุกวันพุธด้วยเด้อให้ดูหนึ่งคำแล้วจะบอกว่าฟินมากอยากฟินตามปอนก็ตามไปกินที่ร้านเข้าท่าเลยนะคะแล้วจะมารีวิวร้านอื่นต่อไป
เกี่ยว อยู่ ยาก กิน ไป และ
ติดตามปอนไว้ด้วยนะคะ